สวัสดีค่ะลูกค้าพบกับน้ำหวานอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำหวานให้ดูรถสวยๆก่อนนะคะว่าเรามีรุ่นไหนกันยังไงบ้างนะคะสำหรับรถบ้านสมชายนะคะ มีการนำรถเข้ามานะคะ ตลอด หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยรถเข้ามากว่า เจ็ดสิบ คันเลยนะคะ จัดสัญญาไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ จองรถวันนี้แค่ ห้าร้อย บาท เท่านั้นนะคะ ลูกค้า รถสวยๆ สภาพเกรด เอ นะคะ บอกเลยต้องที่นี่ค่ะ รถบ้านสมชายนะคะ สำหรับรถบ้านสมชายนะคะ บอกเลยว่ามีรถสวยๆ มากๆเลยนะคะ ที่ติดเทรนเลยนะคะ ราคาก็เป็นกันเองด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับที่นี่นะคะ เรายังรับซื้อให้ราคาสูงด้วยนะคะ เรารับซื้อรถด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ได้เลยค่ะ จองรถวันนี้นะคะ แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆกับรถบ้านสมชายได้เลยนะคะ นี่เลย รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีโก้คาร์นะคะ แคป สี่ประตูกระบะตอนเดียวนะคะ เราก็มีรถตู้นะคะ อ่าสำหรับรถบ้านสมชายนะคะ มีไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ออกรถวันนี้แค่ศูนย์บาทเท่านั้นจ้า กับรถบ้านสมชายนะคะ บอกเลยว่าเราไม่มีรถ จมน้ำพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ไฟไหม้มาขายให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเพจรถบ้านสมชายนะคะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เอ่อบอกเลยว่าเปิดทุกวันนะคะ บอกเลยว่าเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นเลยจ้า อ่าสำหรับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถมาได้ที่ถนนประชาร่วมใจซอย สิบหก นะคะ อยู่ทางคูซ้ายของเรานั่นเอง หรืออีกที่หนึ่งนะคะที่เสรีไทย หกสิบแปดทับหนึ่งนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ น้ำหวานยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็ทีมงานของรถบ้านสมชายนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถบ้านสมชายนะคะ รถดีๆ มีคุณภาพนะคะ เกรด เอ กับรถบ้านสมชายค่ะ บ๊ายบายค่ะ